เวติโวค่ะ หรือไม่ก็เป็นตัวนี้
มันต่างกันยังไงคะ
ตัวนี้จะมี ความ smoke นิดนึงค่ะจะมีความ woody เล็กน้อยอันนี้จะออก fruity ทานง่ายค่ะ
ตัวนี้ไหม
อืมเอาตัวนี้แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ลองเนาะอืม
กลัวมากเลยคำว่า fruity ทานง่ายนะ
อืมเราโดนมาหลายรอบ
สวัสดีครับ มามีครับวันนี้ไม่ได้ไปซื้ออะไรมาทำกินขอเป็นอันนี้แทนได้ไหมคะ ไฮไฮ สวัสดีครับน้องนิด เฮ้ยชุดแรงอะไรไม่เห็นเห็นเลย แสงสวย
มันดูอันนั้นไปอะ
คือจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้แต่เปิดให้ดูนี่เลย แต่ว่ามันมืดไปเราก็เลยวางแบบ
อืม
เห็นอยู่ ชุด โอ้อะไรเขายังไม่เห็นเลยเขาเห็นได้ไงวะ เห็นได้ไงอ่ะ อ่ะโอเคต่อไป มาแล้วพี่คะทำไมไม่ใส่เสื้อให้มัน โอ้ยน่ารัก ขอบคุณค่ะ เออน่ารักน่ารักขอบคุณนะครับมานานยังเพิ่งมาครับ เพิ่งมาพูดแต่ว่าเมื่อกี้สั่งเฉย คนนี้เห็นคนเป็นแฟนกันชัดเลยค่ะ เฮ้ยใช้คำเก่งอะชอบอะ จูใจสวัสดีครับพี่จี ตอบเอกพี่จีแบบ หนูอุตส่าห์ลืมวันนั้นไปแล้วนะ สิ่งร่างได้เลยไม่เขาบังให้เอ๊ะอะถ้าบังเองเป็นอย่างนี้ เห็นปะ มันดูเป็นชั้นๆเนาะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นชั้นๆนะทุกคน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันเป็นไฟ
อืมอืม
เนี่ยหมายถึงพุงอะ
อืม ก็ไม่ต้อง วันนี้มิกกี้ไม่เขียนคิวหรอก อืมมิกกี้ไม่เขียนเลยเนี่ย
Hi Hi guys แต่พี่หายป่วยโอ้โหมันเร็วขนาดนั้นเลยดิ น้องพิมพ์ คิดถึงคิดถึงครับคิวพี่กี้เท่มาก ตอนนี้ <laughs> เปิดตัวไปกันเปิดตรงเปิดตัวอะไรกัน สวัสดีค่ะใครมาแล้วฝากกดใจส้มให้หน่อยนะครับ เหมือนพี่กี้กันคิ้วเลยคิ้วบากหล่อมากค่ะ จริงๆเราไม่ได้เป็นคิ้วบากค่ะเอาคอนซีลเลอร์ไปแปะ เห็นไหมบอกแล้วให้เล่นแอปดังแฟนคลับเยอะมาก รักเปล่ามาถามอะไรกันมามัมแย่เลยนะทำดีๆคือแค่จะหันไปถามไงคือแค่จะหันไปถามแต่ว่าเมื่อกี้ดันหันมาพร้อมกันเฉยๆสวัสดีครับน้องบิ๋มเดทกันเหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่ขอเสียงอ่ะเฮ้ยมีคนชอบ
อืม อายคนนะ
Test ก่อนไหมคะ
Thank you
ได้ครับ
อันนี้อะไรหรอขอบคุณค่ะ
เออพี่เขาบอกเดี๋ยวเปิดไฟให้นะน้อง
<laughs> มีแก้วสวย
test test โอ้โห test แบบ
Test ไหมคะตอนแรกได้ยินว่าไม่
เทนค่ะ
test
test
อ๋อเทน
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ
นี่นาบี
กระโดดข้ามไปกระโดด
โบะ
โบ๊ะ
ไม่ให้ดูหรอกกระโดด1,300แล้วแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวนี้คนดูไลฟ์เขาเยอะมาก
ดีกว่าตอนนั้นเยอะ
เยอะเลยอ่ะโอเคค่ะ
เป็นเสียงเรียกว่าทำไมคะชอบไงเป็นไงแม่อืมเฮ้ยมันไม่วิ่งวิ่งรอบๆก่อนอะชุดเรียกแขกมากครับ
ขอบคุณค่ะเย็นปะเย็นอยู่ใช่ไหม
เย็นเย็นอยู่
แต่อยากให้เย็นกว่านี้อีก
อยากได้เย็นกว่านี้ปะเมื่อกี้เย็นปะ
เออ ได้นะได้อยู่
โอเคได้อยู่ค่ะ
ขอบคุณนะคะแต่แก้วสวยมากไปไปไปไม่ได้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 อย่าท้าทายระบบ
ทำไม ของเธออะไม่ได้
ของพี่พลอยไม่ได้ไม่ท้าทายระบบ
ของเขาซดแล้วซดอีกก็ยังไม่เป็นไรเลย
ไม่ท้าทายระบบสวัสดีค่ะ
โอ้
มันต้องเอาอะไรปิดสักอย่าง
เอาแฟนปิด
อันแต่สิอันแต่สิขอให้ TikTok เราพี่พลอยนะคะ Thank you เลยค่ะ Thank you for winning ค่ะคือในเนี้ยมันดูแบบว่าผมดูอันนั้นมากเลยแต่ของจริงมันก็ดูปกติ
อืมอืมปกติ
เอาพัดลมปิดขอบคุณครับน้องหลิงทุกคนได้ยินเสียงเราปะคือเราแบบไม่กล้าพูดดัง
โอ้โหหายเลย
อ่าบังแล้วนี่มันบังได้อยู่เออลองดิอืม ไหนใครเลือกร้าน
หืม
ใครเลือกร้าน โอ้โหเอางั้นเลยเหรอน้องแพน ปิดล่างเปิดบนปิด บนบนล่าง เอาใหม่ค่ะอ่านไม่ทัน เพลงดีมากดีใจที่ชอบนะคะ โอ้ยอยากถ่ายรูปอ่ะ ช่องเธอถ่ายแฟลชสวยปะ โอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะ เมื่อกี้เสียงอะไร <coughs> ไม่เอาค่ะไม่อยากถ่ายอันนี้ ถ่ายอันนั้นกับอันนี้
หืม
ทุกคนขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
ถ่ายใครนะถ่ายบีเหรอ
ถ่ายอันนี้ไม่ถ่ายอันนี้
อันไหน
อันนี้
อันนู้นเหรอ
ใช่ใช่ โอเค
ขาวอีกแล้วใคร
เอาเป็นสีอันนี้ได้ไหม โอเค จัด posture แบบ เอาเน้นออก คึบ ครับ ฮึบ ไม่อันนี้มันมาจากอันไหน
ทำนี่ก็ได้
โอเค
ยิ้ม
อันนี้เนี่ยไม่เอาตรงนี้
อาบีถ่ายอ่ะ
อ่า
อายุถ่ายอ่ะ
ไม่เธอเอาไว้นั่นออก แล้วเอาขวดมานี่ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องให้มันเด่นปะ ได้ปะ
ได้ อ่า ก็ทำท่าไหนคะ เฮ้ยได้อยู่ อืม แฟดเธอไม่ค่อยสาดอ่ะ ทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ลงไปถ่ายรูปกัน แป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บนะโอเค กลับมาแล้ว แล้ว แล้ว กลับมาแล้ว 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 ที่ตัดอะไร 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 กลับมายังครับ I'm your baby I see you keep อ่ะ I see your keep แล้วนะ I'm your baby อ่ะ keep เธอน่ะ มาแล้ว น้องปอมอในแอปดำเหรอ สวัสดีครับคือตอนแรกขึ้นมา1,800หายไปถ่ายรูปแป๊บเดียวเหลือ1,400ก็ขอนิดนึงได้ไหมขอแบบ ไปใช้ ไปถ่ายรูปแป๊บเดียว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แสบตาอยู่นะ
เออมันแสบตาอยู่นะ คือเดี๋ยวพอ น้องปอย thank you ขอบคุณค่ะ คืออุไหมคนอื่นเห็นนะอุไหม
ไม่อู่ไม่อู่ดูละเขาดูอยู่ ลองมองละ
ช่วยรวย ช่วยรวย สายตาเนี้ยช่วยรวยโอเค เข้าใกล้กล้องทีค้างเลย ค่ะ ห่างกันไม่ได้เลยห่าง นี่ห่างนี่ไม่ได้แตะเลย
โอ้โหไม่ได้เข้าใกล้เลย
แบบเนี้ยค่ะแบบเนี้ย กินอะไรอะยะกำลังกินค่ะพี่ไม้ กำลังกินครับมาทานอาหารข้างนอก
จ๋า ใช่ใช่อยู่ชั้นสอง
มาแล้ว
ฮะ อันไหนอันนี้อ่ะ เออใช่ใช่ใช่ที่เห็นอีล้างรถอ่ะเข้าไปเลยจอดอยู่สองคัน
ไม่หรือว่าจะบอกว่าถ้าโต๊ะข้างล่างว่างจะบอกไป หรือว่าอยู่ข้างบนนั่นแหละ
คันขาวอ่ะคันขาวฝั่ง
เดี๋ยวลองถามเขาดู
ซ้ายอ่ะ
พี่ปอยเหรอใช่ใช่ครับน้องปอยครับ
ใช่ครับ จ้าจ้ะ
เดี๋ยวลองถาม
ไม่เขาไม่ได้ติดเขาติดแค่ข้อหาที่จอดรถไม่เจอ
ไม่แหละ
บีบีชิมดิ หมายถึงอะไรนะเธอจะหมายถึงว่าอะไร
อยากไลฟ์ข้างล่างไหมหรือว่า
อ๋อต้องถามพี่เขาว่าว่างไหม
ใช่เดี๋ยวลองถามเขา
ต้องเดี๋ยวลองถามดู
เขาบอกว่าอยากให้เธอเข้ากล้องไง
บีไม่ลองชิมอ่ะ พอดี
ปอยอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเช็ดให้
ผมเดี๋ยว
เธอนั่นแหละเอียงหน้า อร่อยไหม
หอม หมายถึงเนื้อ
ยังไม่พูด
หมายถึงเนื้อ
แค่เอียงคอไปฟังว่าอ๋อหอม
น้อยเลย
อืม หอม
เอาเราลองถามโทษนะคะ ถ้ามีโต๊ะข้างล่างว่างขอย้ายลงไปได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเพราะว่ายังไม่มีลูกค้าเช็คอิน
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ ไลฟ์กับพี่เนียไหม มันไม่สามารถคุยดังได้ขนาดนั้นนะคะ
ไม่ถ้าเราไลฟ์อะมันมีเสียงคนอื่นเนี่ยดัง
คือเขาอยากให้เธอเข้ากล้อง มันแบบ
หมี
เลยเหรอ
เห็นเงาพี่กี้บ้า
ไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็น ไม่เห็นโอเคไม่เห็น เรียกเขาเหรอคะบี <laughs> น้องทิด
พี่ดูอยู่หนูไม่ต้อง
วันนี้
เดี๋ยวมันรวบทีเดียว
เข้ากล้องหน่อยมา คือมันไกลไปอ่ะ
หยอกหยอก
เพื่อทำไมคะ ไม่เห็นไม่เห็นในของพลอยก็ไม่เห็นบอกเพราะของพลอยก็ไม่เห็นแล้วเพราะว่าโดนเงาอันนี้บัง
อืม
ไม่ติดไม่ติด Hi สวัสดีครับน้องบีม ค่ะ ว่าไงคะเรียกเหรอ เรียกเหรอคะการบ้านยังไม่ถึงห้าหน้าเลยไปทำก่อนค่อยมาดูไปทำก่อน โอเคไหม
อื ม
พี่พลอยอย่าเข้ามาใกล้ค่ะจะวูบ แต่ว่าจริงๆนะเดี๋ยวปอยเบนมาแล้วเดี๋ยวลง เป็นคนพูดเพราะไง เป็นคนพูดเพราะไง Hi Say hello Philippines. What is it? แหล่งใต้แหล่งใต้ไม่ได้อ่ะแหล่งเหนือแทนได้ไหมเอ้ย พูดเหนือได้ปะ หนูชอบคนพูดเพราะเหรอคะ พี่รักหนูนะ โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Thank under the sea under the sea under the sea อย่าดมใหม่กัน ก็ค้าขายไงคะ <laughs> ดูได้ยินชัดเหรอพี่พูดเบามากเลยนะเมื่อกี้ อยากส่งมาเลยค่ะ พอมาดูหน่อย หนูร้องไห้นะคะโอ้โห ว่าไงคะ แค่นี้พอแล้วเหรอ พ่อมีแฟนแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมพี่ก็คิดงั้นแหละ เคไปนะ ค่ะ โอ้ thank you นะคะขอบคุณนะอีกแป๊บหนึ่งก็ลงแล้วนะคะเพราะว่าคนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วไฟค่อนข้าง ทำมูดร้านเสียอยู่ ใช่เดี๋ยวก็ไปแล้วนะคะโอเคไหม ขาว่าไงคะ คือหนูแบบเรียกขาขากันว่าไงคะ แล้วมาอีกไหม ขอส่งเป็นรูปใน story แทนได้ไหม โอเคนะ ไปไหนคะคุณลูก มากินข้าวค่ะมากินอาหารมาดินเนอร์ค่ะ ค่ะว่าไงคะน้องบิ๋ม หนูมีสองขาค่ะพี่ก็ดีแล้วค่ะก็ดีแล้ว ดีแล้ว Thank you ฉัน Chen เฉินเฉินฉันเฉิน Thank you เชียร์เชียร์ เชียร์เชียร์ พี่พลอยค่ะใครตอบอีกกันนะ โอเคค่ะบ๊ายบาย อยากมีพี่สาวเป็นพี่พลอยค่ะอืม เขาชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ Enjoy ครับ โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ทำไมดูเงียบๆเขากำลังนั่งคุยงานอยู่ครับ
แป๊บนะครับ
คุย ปุ๊บคุยเดี๋ยวจะไปแล้วนะ พอรู้สึกว่าคนเริ่มเยอะแล้ว
ขอคุยงานแป๊บนะคะ
มันแบบสว่างไปอ่ะแบบมูดร้านเขาเสียอะตัวเองนึกออกปะ You know how to English. I can speak a little bit. ค่ะบ๊ายบายนะคะ เรามาหากันใหม่นะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ Enjoy นะคะ ขอบคุณนะครับ มามีขอบคุณนะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะบี7ป่ะเอ้ย5
อ่า ทานข้าวอะไรครับผม คืนนี้มาอีกไหม มันน่าจะดึกไปอะสิ โอเคบ๊ายบาย ขอบคุณที่มาชมกันนะคะ ไว้มาหาพี่พลอยใหม่นะ รอได้โอเค ขออนุญาตทิ้ง1,800คนไปนะคะเพราะว่า เกรงใจคนในร้านนะ โอเคครับบ๊ายบาย ไม่มีเท่าไหร่
หืม
เข้าแป๊บนึงเดี๋ยวลงแล้ว
แป๊บนึงได้ไหมมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอ2 วิ
ได้ หนึ่งสองวิแบบบอสปะ
อือฮึ
สองวิแบบบอส ครับขับรถดีๆครับ อยู่ใกล้แค่นี้เอง Can you speak English? Hi. Can you speak English? Hi. อ่ะพี่เขาหัน
เขาถึงกันนานแล้วนะทำไมเขาไม่ขึ้นมางงปะ
เขาอาจจะรอแถวเข้าห้องน้ำ
หืม
กันเลยปะ
อืม
บ๊ายบายนะ เออ มันต้องกดอันนี้